สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนตัวชาร์จ huawei วาย เก้า สองพันสิบเก้า นะคะ อันนี้เป็นตัวชาร์จเก่านะคะของ huawei วาย เก้า สองพันสิบเก้า นะคะ ซึ่งมันชาร์จเข้าช้ามากนะคะ แล้วก็ตัวชาร์จหลวมนะคะ ติดติดดับดับๆนะคะ เวลาที่เราเสียบชาร์จเข้าไปนะคะ มันจะหลวม มันจะไม่เข้าเลย เราต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดนะคะ มันถึงจะเข้า ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนตัวชาร์จตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวชาร์จตัวใหม่ก็จะอยู่ในเครื่องนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวชาร์จตัวเก่านะคะ ที่มันชาร์จไม่เข้า นี่ โอเค แล้วก็เดี๋ยวลองชาร์จดูนะคะ นี่นะคะ อืมชาร์จไฟเข้าตรงนี้ นี่ ชาร์จไฟเข้านะคะ ไม่ต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดเลย นี่ ตอนแรกที่มาแบตเตอรี่มันหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะชาร์จเข้าได้นะคะ หลังจากเปลี่ยนตัวชาร์จไปก็จะชาร์จได้นะคะ นี่นะคะ พวกซัมซุงหรือว่ารุ่นอื่นๆทางร้านก็รับเปลี่ยนนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนตัวชาร์จนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ